โอ้โหฉากเริ่มเลย
เดี๋ยว
เริ่มจากตรงนี้เลยเหรอ
มาถึงกันนี้เลยเหรอ
ฝันดีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คงมีความสุข
เอาดิสิ
แล้วก็ดีใจมาก
อะอะไรนะ
อ่ะเปล่าครับลืมไปเปิด
กล้วยได้ยินอะไรแปลกๆกล้วยได้ยินอะไรแปลกๆนี่
ให้เราจับมือ และอยู่ด้วยกันไปจนแก่ ในไปล่องเรือกับคุณ
ทำไมล่ะ
ไม่เคยมีใครทำให้กูรู้สึกแบบนี้มาก่อน
เสียงอ่อยอยู่ข้างบน
เรายังเพิ่งเริ่มต้นกันเองนะครับ ผมสัญญาว่า
นี่เริ่มต้นใช่ไหม
ผมจะทำให้พี่มีความสุขมากกว่าวันนี้อีก
ครับผม
แล้วกูต้องทำยังไงมึงถึงจะมีความสุขล่ะ
เป็นพี่กิจคนดีของผมก็พอแล้ว ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผมดูแลพี่
คนรักกันเป็นแฟนกัน ก็ต้องมีความสุขไปด้วยกันอยู่วะมึงไม่อยากได้อะไรจากกูบ้างเหรอ
ทำไมวันนี้ใจดีจัง ใช้พี่กิจตัวจริงปะเนี่ย
ยังร้อนอยู่ไหม เดี๋ยวผมไปเอาน้ำเย็นๆมาให้นะ
ใช่ผมเริ่มร้อนแล้วตอนเนี้ย
งานไงเริ่มมาแล้ว เอ๊ะไม่ได้ใจเลยเว้ย
อาการผมเริ่มร้อนแล้วล่ะพี่กิจไม่ได้ร้อนแล้ว
โอ๊ยเดี๋ยวขอทำใจแป๊บ
ไม่ได้ใจเลยเว้ยมาแล้ว
เดี๋ยว
มาแล้ว มาแล้ว
จะเชื่อมอีกนานไหม
กล้วยรับไม่ได้
ถ้าคราวนี้พี่เปลี่ยนใจจะหยุด ผมหยุดให้ไม่ได้แล้วนะ
ปากดี
โดนซีโรล่า
งั้นก็ไม่ต้องหยุด
ใหญ่ช็อตเดิมเป๊ะ
โอ๊ย
ฮ่าฮ่ากล้วย
เอาเลยค่ะ
โอ้ย
ใจเย็น
อะไรเนี่ย
มาย้ำอะไรฉากนี้เนี่ยเฮ้ย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้
เฮ้ย
ทำไมมาย้ำกับช็อตนี้
ย้ำช็อตนี้เลย
โอ้
นาฬิกาซ้อนกัน
ไม่ใช่แค่นาฬิกาที่ซ้อน
นาฬิกาซ้อนกัน
เออ
มันไม่ใช่
โอ้
มันไม่ใช่นาฬิกา
ไม่ ตายตายตาย
หลับกว่าอาทิตย์ที่แล้วอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
มันทำไมย้อนนานจังวะ
นาฬิกาซ้อนกัน อะไรเนี่ย โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันเยอะ มันเยอะกว่าคราวที่แล้วอีกนี่หว่า
มากดีมากโอ้โห
โอ้ข่าวโบ๊ะ ข่าวโบ๊ะ
อ๋อ
อ้าว
อ้าวสลบ สวย
กำลังข่าวโบ๊ะเลย อะไรวะเนี่ย
พี่กีด
เออหลับไปเลยสวยสุดยอด
หลับ
หยุดไปแค่นี้
พี่กีดครับ
โอ้
พี่กีดครับ
อะไรอ่ะ โอ้จบละโอ้
มีคนเฟล
ร้อนฟรีเลยร้อนฟรีเลย
ไหนบอกไม่ให้ผมหยุดไง ทำไมหยุดเองครับ แบตหมดเหรอ
ถ่านหมด
ถ่านหมดดับกลางอากาศ
อย่าบอกนะต้องเสียบปลั๊กอะไม่ต้อง
พี่หลับ ผมก็จะไม่หยุด
เออเนี่ยหลับซะเลย
กำลังฟรีเลย
คือถ่านหมดก็ไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กก็ปล่อยตากแดดไว้ก็ได้
มา
เฮ้ย
ได้เบาไอ้ชายเบา เบาไอ้ชาย เบาเบาไอ้ชายเบา
เฮ้ย
เบาได้เบา
ตานี่มันอะไรกัน
ทำไมมาสโลว์อย่างนี้ สาธุติดกันคอติดกันคอเลยสลบติดกันคอสลบ
อย่า
ติดกันคอ เอาฟังทำอะไรก็ได้ทำอะไรสักอย่าง
ไม่หยุดหรอกนะ
แล้วไม่หยุด
อุ้ย
ดูหน้าดี
ไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ทำไม่ลงสวย รอที่
ผมไม่ได้อยากจะหยุดหรอกนะ
โอ้
ยิ่งเห็นพี่เมาหลับน่ารักขนาดเนี้ย ผมยิ่งอดใจไม่ไหว รู้เปล่า
แล้วไป
ที่ผมต้องเล่นกับพี่บ่อยๆ
เกือบโอ้โหใจใจจะวายตายให้ตายใจบอก จะวายตาย
ตื่นหน่อยนะครับ นะ ผมอยากทำให้พี่รู้ว่า ผมรักพี่แค่ไหน
อ่ะเอาตื่นเฉยอ่ะตั้งหลักก่อน
อย่านะ
อดเลย
เดี๋ยว
อดเลย
หมายถึงเขาอดใช่ไหม
ครับ
นอนก่อนก็ได้วะ
ปล่อยค้างคา
ขาวโบ๊ะเชียว เออขาวเลย
ไป
ถ้าถีบหน้านี่ฮาเลยนะบุกแล้วล่วงก็ล่วงเตียง
ก็มา
ถีบหน้าลงเตียงผมรอตับนี้อยู่
มาปักแตก
แต่มันไม่ฉากแล้วสิมันคงไม่มีหรอก
อุ๊ยนอนแนบเหนือ
ต่อไปนี้
เขาไม่ได้โดน
สุราและของมึนเมา ก็เป็นเครื่องดื่มต้องห้ามของคุณกำจรกิจด้วยนะ เข้าใจไหม
เขาคุยกับใคร พี่หมอกิจก็หลับไม่ใช่เหรอ
ตอนเอามือลงไปข้างล่างมันก็ตกใจ
ไง
สัญญากับผมแล้วนะ
ใช่เลย
อะไรนอนแล้วเหนียงไม่ออก
นี่ขนาดพี่ไม่นอนอย่างยังออก
แม่งเลย มีทำไมว่าสัญญาชัดเนี่ยผมมีไม่ทำไมเนี่ย
นอนเหนียงไม่ออก แค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็พอ
จ้า เนื้อแนบเนื้อ ฟินจังเลยค่ะแค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะ
ดีนะนาฬิกาไม่ชนกัน
ใช่ดีมันไม่มีฉาก เขาบอกแค่ตอนต้นใช่ไหม ตอนต้นหลังจากนี้คงไม่มีแล้วล่ะ
เยี่ยมเกิด
เป็นไทยละ
ที่นอนขาวเกินไป
ดูแล้วไม่ใช่ที่นอนที่ขาว
ไม่น่าใช่ที่นอน
ใช่
ว่าสั้น
อะไรนะจังหวะจับหัวนม
ฮะ
อ๋อจังหวะจับหัวนั้นอ๋ออ่านผิดอ่านผิด
คนชั่ว
อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
จิตใจเราอะ
ความหมายเปลี่ยนไปแย่
จิตใจเราอะจิตใจเรา
ทำไมนาฬิกามาร์กมาอยู่ในห้องได้วะ
เออ เรียบร้อย เฮ้ย
ขาพี่คิมขาวค่ะ
ใส่เสื้อช็อปเฉยป่ะ ทำไมขาวจังนะ
หล่อที่
อ้าวพี่กิต ตื่นแล้วเหรอครับ มาให้ผมคิดบัญชีเรื่องเมื่อคืนเดี๋ยวนี้เลยนะ
คิดบัญชีอะไร
ก็ว่า
จะต่อเลยจ้า
นาฬิกาทับกันยังไงล่ะ
ผมว่าผมเก่งเรื่องนี้แล้วนะ แต่ผมสู้พี่กิตไม่ได้เลยสักนิดเดียว
ทำไมกูทำอะไร
ไป
ยังปั่นเลย เฮ้ย
กลางวันแสก
อย่าหน้าต่างเปิดอยู่
ถ้าวันนี้พี่ลุกไม่ไหว
เลยนะโลกรู้
เดี๋ยวผมดูแลพี่เอง เมื่อคืนน่ะพี่กิจของผมน่ารักมากเลย
เลิกพูดกำกวมสักทีสรุปกูทำอะไร
พี่จำไม่ได้จริงๆเหรออย่าถามว่าทำอะไรพี่ต้องถามว่าทำกี่ครั้งมากกว่า
ยังปั่นยังปั่น
ผมนี่มองพี่ผิดไปจริงๆนะ
กี่ครั้ง
ไม่คิดว่าเด็กเรียนอย่างพี่เนี่ย
อยากได้
เวลาอยู่บนเตียงเนี่ยจะ
เพลงมาเป็นเพลงแล้ว
ไม่ต้องลงรายละเอียด
ไหนๆเราก็เป็นของกันและกันแล้ว
ตอนไหนวะ
ผมมีของสำคัญจะให้พี่
อ๋อเกียร์วิทวะ
ใช่โอ้ยหัวใจวิศวะ
เด็กวิศวะส่วนใหญ่ชอบมอบเกียร์ให้คนที่รัก
นี่ก็ชอบมอบเกียร์ให้เหมือนกันเกียร์ออโต้
มาเป็นคันเลยเหรอ
อะไรนะเกียร์อะไรนะ
ใครจะ
สำหรับเด็กวิศวะมันสำคัญมากนะทำกิจกรรมเหนื่อย
ส่วนไข่ตุ๋นน่ะเกียร์มัว
แต่สำหรับผม
ยิ้มแห้งเลยทีนี้
ยิ้มแห้งเขินไม่รู้จะพูดอะไรเถียงก็ไม่ได้
เล่นกันเองซะแล้ว
พี่เคยได้ยินคำนี้ไหมใจอยู่ที่เกียร์
ยังไม่หาย
เกียร์คือใจ
โบ๊ะบ้าเลยตัวเองไปแล้ว
พี่ว่าไม่ได้เกียร์มัวหรอกไข่ตุ๋นเกียร์นัวนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันคืออะไรวะเกียร์
มันปวดไม่ได้ไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มีทั้งตัวมองมีทั้งลิงเลยเป็นกล้วยแป๊บมีทั้งลิงทั้งกล้วยกล้วย
ใส่ให้ด้วย
น่ารัก
ห้ามถอดนะผมอยากให้ใจของผมอยู่ที่พี่ตลอดเวลา
กูจะดูแลใจมึงให้ดีที่สุด
ว่ะ
ครับผม
น่ารัก
ผมสั่งทำมาคู่กัน จะได้เหมือนนาฬิกาคู่ที่พี่ให้ผมไง
เลียนแบบ
เขาเรียกว่าใจตรงกันต่างหากเรา
ไปให้
ที่ใส่ให้ด้วยวะ
จริงจริงๆแล้วมาร์คเอาไปทำให้คนอื่น
เออโลกสองใบ
คดีพลิกเลยนะ
มีโลกสองใบโลกสองใบเฉย
โลกสองใบ
หยอกหยอก
อยากมีแฟนเป็นเด็กวิศวะว่ะอยากได้เกียร์ว่ะ
เออ
อะไรนะเมื่อกี้ใครอยากจับเกียร์นะ
ได้
เอากี่ซีซีดีครับ
ผมไม่ได้อยากจะ
จับเกียร์เลยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่หมายถึงแค่ขับรถไง
เกียร์อย่างนั้นเหรอ
ขับรถ
ลืมอะไรหรือเปล่า
ช่วยกันเปลี่ยนเกียร์อย่างนั้นนะ
ลืมอะไรวะ
ช่วย
เรื่องอะไร
ลงใจของพี่ไว้ที่เกียร์ของผมด้วยสิ
เกียร์อะไร เกียร์ไหน
เกียร์กันแล้วกว่า
เกียร์ไหนมาร์คน้องมาร์คเกียร์ไหน
ช่วยกันเปล่า
อาจจะเป็นเกียร์กระปุกแหละ ดูทรงแล้วเนี่ย
เออกระบะหกเกียร์ดูทรงแล้วกระบะหกเกียร์
จะได้โยกได้หลาย
ไม่นะไม่
คือท่านดูซีรีส์เฉยๆจะไม่คิดอะไรเลยนะ
มีคนอย่างนี้อยู่ไงเออ
จุบเกียร์
จุ๊บเกียร์ว่ะเขาจุ๊บ
โอ้ยอ่อยไม่ไหวนะ
จุบกันต่อไปเนี่ยโอเคไหม
กระบะหกเกียร์
เดี๋ยวเนี่ย
ด้วย
ครูต้าบอกก้มเลย ก้มไปจูบเกียร์แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าเกียร์
ก็มันห้อยอยู่ที่คอไง
อ๋อโอเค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 
ใจเย็นฮะใจเย็นใจเย็น
แล้วไป
สัญญาว่าจะรักษาไว้อย่างดีครับ
มันก็พากันเข้าเกียร์อย่านะ
หายใจไม่ทั่วท้องหนักกว่าเดิมเลยทีนี้
เออไม่ใช่เกียร์รถเมล์นะยาวเฟ้ยเลยเด้อ
กูถามจริงๆถามจริงๆนะ
เกียร์รถเมล์เลยเหรอ น่ากลัวจัง
ครับ
สรุปเมื่อคืน
เอ๊ะ
ทำไปกี่ครั้งนะ
โอ้ย
เอ๊ะ
เอาวะ
บอกมาคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
อย่ามาโม้
อยากรู้ก็ต้องซ้ำแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โนใจเย็นครับ
ให้ผมพิสูจน์ไหมล่ะผมยังไหวนะ
ไม่ใช่เหรอ
ยังไหวใช่ไหมยัง
ยังเช้า
ไม่บอกความจริงเลย
ไหวใช่ไหมไหวมาไหวหรือเปล่าไหว
ปล่อยปล่อยปั่นปั่นทิ้งไว้
อย่าทับ
พี่กีด
ไม่ซ้ำเลยเหรอ
ทำไมไม่ใส่กางเกง
เขาไม่ได้ทำกัน
เฮ้ยเสียงใครเฮ้ยจุนโฮวะเนี่ยเมื่อกี้ทำไมไม่ใส่กางเกงหรือครับจุนโฮ